สวัสดีครับผมอาจารย์ป๊อปมอเกษตรกำแพงแสนนะครับ เพื่อนสมาชิกหลายๆท่านนะครับก็มี วัตถุมงคลขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าจะปล่อยที่ไหนนะครับจะเปิดให้เช่าบูชาอย่างไรนะครับตัวผมเองอาจารย์ป๊อปมอเกษตรกำแพงแสนก็มีร้านพระเครื่องนะครับ อยู่ที่ อำเภอกำแสนใกล้ๆมอเกษตรศาสตร์นี่นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะนำวัตถุมงคลของเพื่อนสมาชิกเองเนี่ยนะครับมาฝากขายนะครับฝากให้เช่าบูชาได้นะครับนะในราคาที่เพื่อนสมาชิกเนี่ยเป็นคนกำหนดราคาไว้นะครับแล้วก็มาฝากนะร้านผมเนี่ยเปิดให้เช่าบูชาได้นะครับหรือ เพื่อนสมาชิกนะครับนะต้องการที่อยากจะ ใช้เงินนะครับแต่ว่ายังไม่อยากจะปล่อยนะครับวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรก็สามารถที่จะมาฝาก ไว้ก่อนก็ได้นะครับเราก็ เหมือนจำนำนะฮะพูดง่ายๆก็คือมาจำนำไว้ก่อนนะสักเดือน2เดือนอย่างเงี้ยก็ได้นะครับนะหรือเพื่อนสมาชิกมีวัตถุมงคลแล้วอยากจะเปิดให้เช่าบูชานะครับนะไม่มีหน้าร้านของตัวเองไม่มี เว็บไซต์หรือ Facebook เป็นของตัวเองนะครับก็มาฝากผมได้นะครับนะมาฝากผมได้นะครับ มาฝากให้เช่าบูชาแล้วก็มาวางที่ตู้นี่แหละครับนะตู้วัตถุมงคลเพื่อมีเพื่อนสมาชิกที่ มีความสนใจในรุ่นนั้นๆอยู่แล้วเนี่ยก็มาเจอของเพื่อนสมาชิกก็จะได้เช่าบูชาไปนะครับถ้าฝากนะแล้ว คิดราคาอย่างไรนะครับอันนี้ผมก็จะคิดประมาณสัก 10% ของราคาที่เพื่อนสมาชิกปล่อยไปนะครับเช่นเพื่อนสมาชิกปล่อยไปในราคา 10,000 บาทนะครับผมก็คิด 10% นะครับนะท่านใดสนใจนะครับอยากจะฝากนะ พระเครื่องนะครับก็นำมาฝากได้นะครับแต่ก็ขอเป็น รุ่นหลักๆนะครับย่อยๆก็คงไม่รับเพราะว่าย่อยๆของผมก็มีอยู่แล้วนะครับขอเป็นหลักๆแล้วกันนะครับที่จะนำมาฝากให้ เปิดให้เช่าบูชานะครับนะท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับหรือมาพูดคุยก็ที่นี่เลยครับที่ร้านอาจารย์ป๊อปมอเกษตรกำแพงแสนครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ